สวัสดีครับ ผมหมอวรการหมอดมยานะครับ ตอนนี้เราเสร็จไปแล้ว นี่กำลังเริ่มชุดที่สามลายที่เริ่มลายที่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ นะฮะกำลังเข้ากำลังจะเริ่มเข้าละ ก็เร็วดีนะครับ วันนี้เราครึ่งวันเราทำไปแล้วสิบสองรายแล้ว แล้วแต่เราก็ยังเหลืออีกแค่ สิบเก้ารายเท่านั้นเอง นะครับ นี่เป็นพยาบาลดมยาที่นี่นะครับวิสัญญีพยาบาลวิสัญญีแพทย์จากโรงพยาบาลเบ็ดค้างกรุงเทพนะครับ เราพากัน ขับรถกันมาเองแต่นี่เขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วไม่ได้ขับรถมาเอาเลยเรามากันต่อ อ่า เดี๋ยวเขารถจากกรุงเทพ ยืนยืนไกลหน่อยแล้วกันน่าจะปราโมทนะครับกำลังบล็อกหลังกำลังฉีดยาชาเข้าหลังอยู่นะครับจะปราโมทนะ มาจากกรุงเทพเป็นอาจารย์ด้านวิสัญญีจากศิริราชนะครับ เราแอบดูกันนิดนึงเราฝากดูคุณหมอวรสกันก่อนดีกว่า นี่คุณหมอวรสมาจากโรงพยาบาล จากอ่าชัยนาทาวน์สมิติเวชชัยนาทาวน์นะครับคุณหมอวรสหน้าหล่อคนนี้หมอหมอรูปหล่อ อ่ะมาดูคุณหมอคนสวยคนหนึ่งก่อน นี่คุณหมอเพชรศิรินะครับ มาจากศิริราชครับเป็นอาจารย์อยู่ศิริราชนะ แล้วนี่เราเหลือมีหมออีกสองคน มีคุณหมอ อ่านัตยาจากบำรุงราษฎร์และคุณหมอ อ่าภูริพงศ์จากศิริราชอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในห้องแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับเขาทีหลัง โอเค ครับผมสู้ๆนะ